สวัสดีค่ะ ฟ้าซาเน่ค่ะ ฟ้าอยู่กับ BYD Seal คันนี้นะคะ ลูกค้าเลือกโปรแกรมฟิล์มกันรอยที่นิยมที่สุดของ Armor นะ ก็คือจะเป็น Luxury Series นะคะ ตัวนี้มีดียังไง ตัวนี้นะคะเป็น ที พี ยู ที่มีส่วนผสมของเม็ดพลาสติกที่เป็น ยู ที แอล แล้วนะ มีค่าความบริสุทธิ์ของเม็ดพลาสติกสูงมากๆนะคะ อายุใช้งาน สี่ถึงหก ปี ฟ้าบอกเลยว่าเห็น หก ปีสบายๆนะคะ ก่อนที่จะทำการติดฟิล์มตัวนี้นะคะ เรามีการขัดปรับผิวส้ม เคลือบเซรามิกกราฟีน high gloss ให้ก่อนนะคะ แล้วถึงจะติดฟิล์มตัวนี้นะคะ Luxury Series ของ Armor ค่ะ ความหนา หนึ่งร้อยเก้าสิบ ไมครอนกันหินอยู่แน่นอนนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็มีการติดฟิล์มภายในด้วยนะคะ โปรแกรมนี้ภายในเราติดให้ทั้งหมดนะคะ รวมถึงฟิล์มซันรูฟของ Armor ด้วยเช่นกันนะคะ มีความหนา หนึ่งร้อยเก้าสิบ ไมครอนเท่ากันเลยค่ะ ค่ะ เรามาดูเรื่องของงาน detail การติดตั้งนะคะ ฟ้าจะบอกว่าคันนี้เนี่ยมีการขัดปรับผิวส้มนะคะ ให้ความ gloss มากๆเลยนะคะ แล้วไปเจอกับฟิล์ม Luxury Series นะคะ ที่มีความ gloss ไม่มีส้มในตัวเนื้อของฟิล์ม ก็ยิ่งสวยงามเข้าไปใหญ่เลยค่ะ มีความ gloss มากๆเลยดูที่ส่วนของผิวรถนะ อันนี้ความ gloss นะคะ แล้วก็ใน detail ของงานช่างเองนะคะ เราติดฟิล์มกันรอยทุกชิ้น ตัวนี้เนี่ยเป็นฟิล์มตัดแบบซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์นะคะ มี freehand แค่จุดนี้ จุดนี้เนี่ยแทบจะทุกคันนะคะ ทุกรุ่นฟ้ามีการ freehand ตรงหูกระจกเขานะ แต่ชิ้นนี้นะคะเป็นแบบจากซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์นะ ไม่ได้ freehand พวกนี้เช่นกันค่ะ detail เล็กๆ น้อยๆนะคะ piano black พวกนี้เรามีซอฟต์แวร์ติดตั้งนะคะ เป็นแบบนะคะปริ้นแบบออกมา ส่วนของฝีมืองานติดตั้งนะคะ คงคอนเซปต์เหมือนเดิมค่ะ พับได้พับชิดได้ชิดนะคะ ในส่วนของฝากระโปรงแทบทุกคันนะคะ เราจะมีการพับเข้าขอบนะคะ พวกชิ้นนี้นะคะ เราจะชิดถึงที่สุดนะคะ จะไม่เห็นขอบฟิล์มเลย โลโก้เนี่ยก็ชิดนะคะอ่าพวกนี้เราจะมีความชิดถึงที่สุด ส่วนของตรงนี้นะ เราเอาเขาเข้าไปชิดข้างใต้ที่สุดนะคะ เพื่อให้ลูกค้าใช้งานง่ายนะ และในส่วนของชิ้นตรงนี้นะคะ piano black ตรงนี้เรามีการตัดแบบซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์นะคะ ติดทีละชิ้นกันเลยค่ะ ส่วนของภายในนะคะ ฟิล์มหน้าจอเรามีการติดตั้งให้นะ piano black ทั้งหมดนะคะ มีการติดตั้งนะพวงมาลัยพวกนี้เป็น piano black นะคะ เราติดตั้งให้ในส่วนชิ้นด้านๆเนี่ยเป็นไปได้อะฟ้าแนะนำว่าไม่ควรติดค่ะ เพราะว่าฟิล์มเนี่ยเขาจะไปกาวเขาไปยึดเกาะกับชิ้นพวกนี้ได้มันเป็นรูพุนนะ ในอนาคตอ่ะมันทำให้ clean ยาก แล้วก็กาวไปฝังอยู่เนี่ยอาจจะเคลียร์คราบกาวยาก อาจจะด่างได้นะคะ คันนี้เนี่ยก็ไม่ได้ติดนะคะ ติดแค่ piano black จริงๆ ข้างประตูชิ้นที่เป็นเงาๆ เรามีการติดตั้งให้นะคะ อีกส่วนหนึ่งของฝากระโปรงนะคะ BYD เนี่ยจะพิเศษหน่อยนะคะ ฝากระโปรงกันชนรถปกติเนี่ยตรงนี้เขาจะไปจบเป็น กันชนแบบนี้เป็นฝากระโปรงแบบนี้ แต่ในส่วนของ BYD Seal เนี่ยเขาจะมี detail ย่อยเพิ่มขึ้นมาตรงนี้นะคะ ซึ่งฟ้าจะบอกว่าค่อนข้างจะเป็นงานยากของช่างเลยทีเดียว แล้วก็จะมีการพับมุมนะคะ เข้าขอบทั้งหมดเลย ส่วน Piano Black ของ Seal นะคะ มีเยอะมากชิ้นที่เป็นดำเงาทั้งหมดเนี่ยเรามีการติดตั้งฟิล์มกันรอยทั้งหมดนะคะ และติดด้วยแบบซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์นะคะ ไม่ได้มา freehand บนรถนะ เพราะพวกนี้เป็นรอยง่ายๆ ง่ายมากๆเลย เนี่ยค่ะ ทั้งหมดพวกนี้เรามีการติดฟิล์มกันรอยสะเก็ดหินทั้งหมดนะคะ ส่วนด้านท้ายของเขานะคะ เช่นเดียวกันค่ะ ทุกคันฟ้ามีการแกะโลโก้นะคะ แกะทำไม แกะเพื่อให้เพิ่มความเรียบเนียนในการติดตั้งนะ แล้วก็ติดด้วย สาม เอ็ม ชิ้นส่วนรถยนต์แท้นะคะ เพื่อที่จะให้เขาเนี่ยติดอยู่และลูกค้าใช้งานได้จริง ไม่หลุดในระหว่างที่ใช้งานนะคะ ด้านหลังด้านล่างเขานะคะ ส่วนนี้จะค่อนข้างจะมี detail เยอะหน่อยนะคะ แล้วก็ใช้เวลากับเขานานค่ะ พวกนี้เราทำการติดตั้งทั้งหมดนะคะ คลีบพวกนี้ติดทุกชิ้นนะคะ แล้วก็มีแบบในการติดตั้ง ตรงนี้เนี่ยฟ้าตอบเลยว่าช่างเนี่ยจะต้องใช้งานใช้เวลากับเขาค่อนข้างนานนะคะ ส่วนที่ร้านฟ้าเองเนี่ยเราก็จะมีตัวลิฟต์ยกรถนะคะ เนี่ยมีอีกคันหนึ่งพอดีเลย เรากำลังติดตั้งกันอยู่ เราก็จะยกประมาณนี้ค่ะ เพื่อให้ง่ายต่อการติดตั้งนะคะ พวกนี้เราติดตั้งให้ทั้งหมดค่ะ คันนี้ถือว่ารอบคันมากๆเลยค่ะ เพราะว่า ไม่มีชิ้นพลาสติกดำเลย เป็น piano black ทั้งหมด เป็นสีรถทั้งหมดค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับโปรแกรมนี้ฟ้าตอบเลยค่ะ โปรแกรมนี้เนี่ยตอนนี้ค่ะมีโปรโมชั่นลด สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่นะคะ ไซส์นี้เนี่ย แปดหมื่น นะคะ ลด สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่จนถึงสิ้นปีค่ะ ปีใหม่เนี่ยฟ้าจะยกโปรขึ้นไปให้สักประมาณครึ่งไตรมาสแรกนะคะ โปรแกรมนี้พิเศษมากๆ ดีมีการปรับผิวส้มเงาสวยและอายุใช้งานที่ยาวนานค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจหรือว่าไม่ใช่รุ่น Seal นะคะ สอบถามกันมาหาฟ้าได้เลยนะคะ ช่องทาง inbox เพจซาเน่ก็ได้นะคะ Line แอดซาเน่ก็ได้นะคะ หรือโทรหาฟ้าเลยก็ได้ค่ะ ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก ห้า หก สี่ หก ฟ้าซาเน่นะคะ คลิปนี้นะคะ ฟ้าก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้ฟ้าด้วยนะคะ คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ คลิปนี้ฟ้าซาเน่ สวัสดีค่ะ